นะเห็นหรือยังมึงพวกมึงก็รู้อยู่แล้วไง นะ แต่ไม่มีนักร้องเว้ยนะครับ <laughs> นักร้องตายหมด ขอให้มันตายหายตายหูงไปหมดนะครับนักร้องนะดังไอ้เรื่องไกลอย่างนี้ครับ ไอ้สนธยานนะครับสวัสดีอย่างนี้ครับ นะไอ้สนธยานสวัสดีไอ้สมชายแสวงการเนี่ยครับ นะให้มันตายหูงตายห่าไปครับ นะสมชายแสวงการแล้วก็ไอ้ชาญชัยอิสระเสนารักษ์อย่างนี้ครับนักร้องครับนะขอให้มึงตายหูตายห่านะครับถ้ามึงเงียบได้ขนาดนี้ครับ นะมึงทำไมไม่ร้องล่ะครับ มึงต้องร้องพรรคส้มเน่าครับรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นคนขาดสมบัติแล้วมึงไปยกมือให้เขาไปเป็นนายกได้ยังไงครับ นะเห็นหรือยังครับ นี่คือสิ่งที่มันเห็นกันล่อนจ้อนครับ แต่พรรคส้มเน่าไม่สนครับกูจะไปตีนะครับ นะเพราะว่าพรรคส้มเน่าไม่เคยพูดถึงครับอีไอ มึงไม่เคยพูดถึงเลยว่า นะครับ โดยเฉพาะสวหัวนี่ นะ ที่มันไปแต่งตั้งองค์กรอิสระครับ แต่งตั้งเพื่อมาครับ มาตัดสินมันเองครับพูดง่ายๆพวกมันเป็นโจรอยู่แล้วทำผิดอยู่แล้วครับ ไปคัดเลือกผู้ต้องไปรัดเลือกศาลไปคัดเลือกนะครับ นะตุลาการนี่ให้มานั่งบัลลังก์ตัดสินพวกมันครับ <laughs> นะแล้วมึงยอมได้ยังไงครับ ไอ้เรื่องการจอมพลังเนี่ยครับนะมันเกิดทีหลังครับ มันมีอยู่มันเกิดทีหลังมึงอย่าเพิ่งไปตีเขา นะครับเพราะว่าส่วนดีเขาก็มีครับเขาช่วยเหลือประชาชนครับ ส่วนด้อยมึงก็อย่าไปตีเขามากครับนี่มึงมาเล่นตัวนี้ก่อนครับกูจะฝากมึง นะใน เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม โอ เอ ของพวกมึงนะนะครับนะอ้าวสุพรรณบุรีมาแล้วครับ นะเปลี่ยนตัวที่บดีเด้งนะครับอนุกรรมการนะครับเขากวาดหมดครับ นะอีไอ <laughs> เห็นหรือยังครับ ที่เขาบอกว่านะครับ นะตั้งโจรมาจับโจรครับ นะ ตั้งโจรมาจับโจรแล้วเมื่อไหร่ครับ โจรมันจะหมดไปสักทีครับ นะเห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชม รัฐบาลที่มันมีเส้นมันก็อย่างนี้แหละครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าตอนนี้นะครับ นะ ตอนนี้เนี่ยนะพล พลเอกพลโท นะพูนศิลป์ภาคการเป็นฮีโร่ เป็นฮีโร่ครับเป็นทหารเป็นฮีโร่ครับผมไม่เข้าใจนะ เป็นวีรบุรุษนะครับ นะ เป็นวีรบุรุษ ของประเทศเลยครับพูนศิลป์ภาคกลางครับ นะ ผมไม่เข้าใจจริงๆครับ นะ มันแตกต่างกับตรงไหนล่ะครับ กับท่านอุ๊งอิ๊งกับท่านทักษิณครับ ถ้าไม่มีรัฐบาล ท่านภูมิธรรมท่านทักษิณท่านอุ๊งอิ๊งครับ มันจะมีภูนศิลป์วันนี้ไหมครับ แต่ทำไมนะครับ อุ๊งอิ๊งเป็นผู้ร้ายครับ แต่ทหารเป็นพระเอกครับทั้งทั้งที่นะครับ เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ผมงงครับประเทศนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ นะเป็นผู้ร้ายครับอุ๊งอิ๊งต้องเป็นผู้ร้ายตายตอนจบครับ แทนที่จะนะครับได้รับการชื่นชมได้รับการขนานนามครับ ว่าเป็นนาลีขี่ม้าขาวมากอบกู้ประเทศชาติบ้านเมืองครับ มากู้วิกฤตบ้านเมืองครับมาแก้ปัญหาปราบปราม นะครับเจ้าพ่ออิทธิพลนักเลงครับ อย่างซกอานอย่างนี้ครับ นะซกอานอย่างนี้ใครกล้าจับครับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งจับ นะซกอานเป็นใครครับเป็นเด็กของฮุนเซน <laughs> ซกอานทำไมถึงอยู่ไม่ได้ล่ะครับ นะรัฐบาลสามปออยู่มาสิบปีครับไม่จับซกอานครับ มาฟอกเงินครับที่ประเทศไทยครับ นะแก๊งเครือข่ายของสแกมเมอร์ครับ นะทำไมครับแม้ตอนอนุทินเป็น รัฐมนตรีมหาดไทย ในรัฐบาลนะครับก่อนนะ ให้สัญชาติของลูกสาวของซกอานครับ <laughs> เห็นหรือยังครับ นะแต่ตอนนี้ภูนศิลป์ภาคกลางนี่ไปที่ไหนก็เนื้อหอมทำไมอุ๊งอิ๊งทำไมคนถึงนะครับผมไม่เข้าใจครับ ทั้งๆทที่เป็นรัฐบาลนะครับ นะ มันไม่ล้มเหลวหรอกครับมันล้มเหลวตรงไหนล่ะครับ ประชาชนยังไม่เป็นปฏิเสธนะ ล้มเหลวเพราะว่าองค์กรอิสระไม่เอาครับ นะเพราะว่าองคมนตรีไม่เอาสาม นายพลสามเสือไม่เอาครับนะสามสอเสือไม่เอาก็แค่นั้นครับ นะคุณต้องแยกแยะเป็นครับล้มเหลวตรงไหนล่ะครับ เป็นรัฐบาลที่นะครับคนอิจฉาริษยาคนที่ร่วมรัฐบาลก็พยายามนะครับ นะแทงข้างหลังตลอดเนี่ยครับ นะมันจะเดินไปได้ยังไงครับ แทงข้างหลังตลอดนะครับคนไทยต้องต้องแยกแยะให้เป็นครับจะล้มเหลวอะไรล่ะครับ ถ้าล้มเหลวแล้วได้ได้สิบเอ็ดจุดมาได้ยังไงครับผมถามหน่อย มันต้องให้ความดีความชอบกันบ้างสิครับไม่ใช่ว่าให้ภูนศิลป์ภาคกลางคนเดียว ถ้าภูนศิลป์ไม่สิบปีที่แล้วทำไมไม่ลบเอาล่ะครับผมถามหน่อย นะถ้าบอกว่ารัฐบาลไม่เกี่ยวข้องรัฐบาลไม่มีนะครับนะรัฐบาลเด็กรัฐบาลอ่อนหัดครับเอาสิบปีที่แล้วทำไมถึงนะครับ ถึงไม่มีการลบเอาสิบเอ็ดจุดมาเหมือนกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งล่ะครับ นะเห็นเห็นภาพหรือยังครับ นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ นะผมไม่เข้าใจว่าสังคมไทยดิมันมันยังไงกันแน่ครับ นะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งรัฐบาล นะครับทักษิณหรือว่า ชินวัตรเนี่ย องค์กรอิสระไม่องค์กรอิสระมันก็เป็นพวกของอนุรักษ์นิยมโบราณครับ พวกเผด็จการอนุรักษ์นิยมโบราณครับ นะเห็นหรือยังครับ นะไม่เอาครับนะคุณต้องไปดูวัดผลกันที่เลือกตั้งครับ รัฐบาลอนุทินประชาชนเอาเหรอครับไม่ล้มเหลวเหรอครับ <laughs> ไม่ล้มเหลวเหรอครับนะที่มีนะครับนะวรวักวรพักนะครับเป็นไงครับตอนนี้เป็นไงนะครับรัฐมนตรีช่วย นะครับตั้งมาทำไมล่ะครับวรพักถามอนุทินนะ ตั้งมาทำไมครับ ตั้งมาฟอกขาวหรือว่าตั้งมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจครับผมถามหน่อยอนุทิน นะคุณจะไปยังไงล่ะครับเรื่องนี้ครับคุณพลาดแล้วนะ คุณพลาดแล้วเพราะว่าเป็นบรรทัดฐานแล้วมันจะได้วัดใจครับ มันจะได้วัดใจไอ้เก้าตัวครับมึงจะทำยังไงกับเรื่องนี้ครับวรพักครับ นะเกี่ยวข้องกับ นะเกี่ยวข้องกับแบงค์นะครับ แบงค์กัมพูชาครับ นะ บี ไอ ซี ครับกรุ๊ปครับ บี ไอ ซี กรุ๊ปครับมีชื่อเป็นคณะกรรมการอยู่ที่นั่นครับ นะถ้าไม่จริงมึงก็ฟ้องสิครับวรพักมึงก็ฟ้องแบงค์สิครับนะแบงค์กัมพูชาสิครับ นะที่เขามันมีชื่อของมึงน่ะไปขึ้นอยู่ในบอร์ดครับเป็นกรรมการอยู่ที่นั่นครับนะมึงจะไปทำยังไงล่ะครับ นะมึงจะมาโทษใครครับนะเพราะว่ามันปกปิดกันไม่ได้หรอกครับ นะ เอ่อ บี ไอ ซี Group นะครับนะเป็นแบงค์ที่เครือข่ายกับสแกมเมอร์ครับ นะตอนนี้อยู่ที่บัญชีของคลัมนะครับ นะผมก็ ดูเหมือนกันว่านะครับ นะเจ็ดรายชื่อของนักการเมืองครับ มีทหารเข้าไปด้วยหรือเปล่าครับทำไมไม่มีทหารไปด้วยล่ะครับ ผมอยากให้มีทหารเข้าไปด้วยสักคนครับหรือว่ายังไม่กล้าเปิดเผยครับ นะเห็นหรือยังครับคนที่มีหุ้นส่วนนะครับ ที่ทำกับอสังหาริมทรัพย์นะครับโดนหมดแล้วครับนะดูครับเขาสอบสวน แต่ถ้ารัฐบาลเปิดเผยทีหลังหมาเลยนะครับนะหมาเลยครับ นะเพราะว่าถ้าเขาเปิดก่อนเนี่ยครับ นะถ้าเขาเปิดก่อนเนี่ยมึงหมาเลยนะครับถ้าถ้าไม่เปิดเผยอนุทินถ้าแน่จริงมึงเอารายชื่อออกมาเลยครับว่าเป็นใครบ้างชอช้างครับที่เขาชอช้างนี่ <laughs> ต้องไปถามนะครับ นะมีรัฐมนตรีชื่อชอช้างอยู่ครับ นะอนุทินบอกว่าดีแล้วนะครับชอช้างผมนี่นามสกุลนะครับชาญวีรกุลไงครับ นะนามสกุลไม่ใช่ชื่อครับนะอนุทิน นะครับนะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าไม่นะครับ ไทยก็ปราบหมดละครับนะดูครับ เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงเพราะว่า นายมันเส้นใหญ่ครับเขารู้นะครับโดยเฉพาะถามเรื่องวรพักษ์เนี่ยบอกไม่กลัวครับ นะ ไม่กลัวเพราะว่ามันเป็นเรื่องข้อกล่าวหาครับมันก็ต้องแก้กันไปครับ นะเพราะว่าเขามั่นใจขนาดนั้นเขาไม่ว่ามั่นใจได้ยังไงล่ะครับ นะปปชก็ของเขาก็แต่งตั้งคนของเขาเข้าไปครับพรรคสีส้มเอ่อพรรคสีน้ำเงินครับ นะอย่างศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้ครับมันก็ตั้งคนของมันเข้าไป อดีตอธิบดีกรมทางหลวงนะครับ นะชื่ออะไรล่ะครับท่านผู้ชม นะชลาวุฒินะครับ อ่าทรงศรีวิไลครับนะ <laughs> เห็นหรือยังครับ คนของมันทั้งนั้นเลยครับ จะมาตัดสินพวกมันเนี่ยครับเป็นไงครับพี่น้องคนไทยยอมได้ยังไงครับ นะมันแต่งตั้งคนของมันไปหมดเลยครับ นะไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญก็สลาวุธครับ นะทรงศรีวิไลครับอดีตรัฐมนตรีอดีตอธิบดีกรมทางหลวงสมัยศักดิ์สยามชิดชอบครับ นะ อาชีวะครับ <laughs> อาชีวะนี่นะครับไปนั่งไม่ต้องไปอ่านอะไรครับไม่ต้องไปเขียน นะครับคำวินิจฉัยอะไรเลยครับหลับหูหลับตาอย่างเดียวครับ นะยกมืออย่างเดียวครับนะ <laughs> ยกมือให้ผิดอย่างเดียวครับเพราะจะรู้เรื่องยังไงล่ะครับ จบช่างครับนะไปตัดสินข้อกฎหมายมหาชนอย่างนี้มันรู้เรื่องหาอะไรล่ะครับ นะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะครับนะครับ นิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะครับไม่ต้องไม่ไม่ต้องมีสอนครับเอาอาชีวะครับประเทศไทยครับ